ใครเคยอยากจะได้สินเชื่อแบบนี้ไหมแบบที่แบบว่ายืมมาใช้นิดๆหน่อยๆ แล้วก็รีบคืนเลย ไม่ต้องรอส่งจนถึงรอบสิ้นเดือนอะไรแบบนี้ เราก็อยากได้เป็นแบบแอปกู้เงินก็ได้ กู้แบบระยะสั้นระยะที่ไม่ได้นานมากเนี่ย บอกเลยว่าเดี๋ยวให้คุณเนี่ยนะจดบันทึกไว้ก่อนเลย เป็นการกู้ผ่านแอปนี่แหละ บอกเลยว่าถูกกฎหมาย เพราะว่าเขาเนี่ยได้รับใบอนุญาตเนี่ยจากกระทรวงการคลังเรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดว่าไม่เชื่อนะ ลองตรวจสอบดูได้ สิ่งที่จะบอกต่อมาเนี่ยนะ ใครที่ชอบแบบเร็วๆนะ แล้วก็ระยะสั้นเนี่ย บอกเลยว่าดอกเบี้ยมันไม่เกิน 36%ต่อปี ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างแพง และเขาเนี่ยก็จะให้วงเงินคุณเนี่ยเริ่มจากน้อยๆก่อน ก็จะมีการเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะ ถ้าหากว่าคุณจ่ายคืนตรงเวลา เคยเห็นไหมคุณเคยเห็นพวกแอปจีนเขาทำไหมนะกู้เงินน้อยๆ ดอกเบี้ยเยอะๆ ระยะสั้นๆ แบบนี้มันน่าจะง่าย แต่อันนี้มันดีตรงที่ว่ามันถูกกฎหมาย และเพื่อไม่ให้ใครเนี่ยต้องมาเสียเวลาดูคลิปจนจบ ก็บอกเลยแล้วกันว่ามันเหมาะกับคนกรุงเทพ คือคนที่ทำงานอยู่ในกรุงเทพ หรือคนที่มีที่อยู่ในกรุงเทพเท่านั้น จึงจะสามารถสมัครขอสินเชื่อนี้ได้ ส่วนใครที่ไม่ใช่เนี่ยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย เริ่มกันเลยนะตัวแรก Speedy Cash เป็นแอปกู้เงินนะ ไม่ใช่ของธนาคารไทยพาณิชย์แต่อย่างใด อย่าเพิ่งเข้าใจผิด Speedy Cash เนี่ยเขาจะมีสินเชื่ออยู่ 2 ตัวให้คุณได้เลือก เป็นสินเชื่อแบบระยะสั้นแล้วก็สินเชื่อแบบระยะยาว ก่อนจะไปขอสินเชื่อเนี่ยจะต้องดาวน์โหลดแอปมาซะก่อน แล้วก็โหลดได้เฉพาะคนที่ใช้ระบบ Android เท่านั้น Speedy Cash เนี่ยสินเชื่อแบบระยะสั้นของเขาเนี่ยเขาจะให้คุณเลือกจ่ายคืนนะ 7 วัน 10 วัน 15 วัน และอีกตัวหนึ่งสินเชื่อแบบระยะยาวก็คือแบบ 2 เดือน หรือไม่ก็ 62 วันเนี่ยนะ ก็คือแบ่งจ่ายคืนไปเลย 2 งวดด้วยกัน ไม่ต้องค้ำแล้วก็จะให้กู้สูงสุดเนี่ยไม่เกินรายละ 6,000 บาท ต่อครั้งนะ ดอกเบี้ยก็แบบลดต้นลดดอกแต่ว่าไม่เกิน 36%ต่อปีก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่แพงอยู่ดี คนที่จะกู้ได้ก็ต้องมีอายุ 20-70 ปี เป็นคนที่มีรายได้ประจำนะ รายได้ตั้งแต่ 10,000 บาท เจ้าของธุรกิจก็กู้ได้นะ แต่ต้องมีรายได้ 15,000 บาท คุณก็ใช้แค่บัตรประชาชนตัวจริงนะ คุณถือบัตรเซลฟี่กับบัตรของคุณ และคุณก็แสดงเอกสารรายได้ที่มีก็อย่างเช่นสลิปเงินเดือน หรือไม่ก็ statement ธนาคารก็ได้ และอีกตัวหนึ่งเนี่ยดอกเบี้ยก็พอๆกับ Speedy Cash เลย แต่ว่าไม่เกิน 36%ต่อปีเหมือนกัน กู้ได้ทุกอาชีพนั่นแหละ ตั้งแต่อายุ 20 ถึง 65 ปี ซึ่งเขาจะให้วงเงินเนี่ยเยอะมากกว่าด้วย ก็คือคนหนึ่งเนี่ยไม่เกิน 50,000 บาท แต่ว่าในการขอกู้ครั้งแรกเนี่ยเขาอาจจะให้แค่คนละ 500 ก่อนนะ ให้ไม่มาก เพราะว่าเขาจะดูก่อนว่า คุณพอจะมีความสามารถในการชำระคืนได้ขนาดไหน แล้วก็ให้ระยะเวลาในการคืนเนี่ยแค่ 15 วัน เวลติเนี่ยจะรู้ผลไวมาก 5 นาที แต่คุณอาจจะต้องรอรับเงินเนี่ยนานหน่อยถึง 2 วันด้วยกัน จะบอกว่าคุณแค่ใช้เอกสาร 4 อย่างนะ บัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน เอกสารแสดงรายได้ แล้วก็สมุดบัญชีธนาคาร